แตงเหี่ยวแตงเหี่ยวจากสาวบัวผันนะคะผู้บ่าว มักผู้สาวลาวสวัสดีครับสมใจสบายดีครับป้าสมใจ <laughs> แมวยิ้มแมวยิ้มนะคะไทยแลนด์สวัสดีครับป้าสมใจนะคะพี่สมใจสวัสดีครับจากน้องแทนคุณนะคะสบายดีพี่สมใจนะคะ ลินลินลินไทยแลนด์นี่ช่องใครเนาะเอ่ยสมใจดีจ้า ไทยแลนด์ช่องใครจ้าช่องบัวผันเหรอ ช่องบัวผันใช่ไหม ช่องใครอะบอกพี่ลินหน่อยนะคะพี่ลินจะได้ใส่ประแจให้นะคะ สบายดีคุณไทยแลนด์นะคะ พาน้องหอบสาดเข้าป่าโอ้ยจะเข้าไปลึกเด้ออาย อย่าเข้าไปลึกเด้อ ค่ะพี่ไทยแลนด์นะคะพี่ไทยแลนด์ช่องใครอ่ะ บอจ่าบอเริ่มหกสิบแล้วนะคะโอ้ น้องจอดแป๊บนิ้วล็อกแล้ว <laughs> ไม่ทำช่องสายป่วนอ๋ออ๋อขอโอเคโอเคเข้าใจค่ะ สวัสดีค่ะบัวผันจากสาวสมใจนะคะสี่ผู้เฒ่าก็มาอีกแล้วนะคะ สี่ผู้เฒ่ายอดกุมารนะคะสวัสดีครับคุณไทยแลนด์นะคะ สายดันใช่ไหมคะดัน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 นะคะดันให้จบนะวันนี้นะคะดันให้จบนะคะสี่ผู้เฒ่ายอดกุมารสวัสดีครับสมใจ สวัสดีทักทายกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีครับน้องเขยสาครบุยพี่สมใจบอกว่าน้องเขยสาครนะคะสี่ผู้เฒ่ายอดกุมารนะคะจากไทยแลนด์ไทยแลนด์สวัสดีครับน้องพันสาวร่าวจากสี่ผู้เฒ่ายอดกุมารนะครับ มาหมดทั้งตัวทั้งใจแล้วจ้าพี่สาวขอบคุณได้หลายจ้าขอบคุณเด้อโดยโดยนะคะโดย ดีครับคุณน้ำพุครับจากสีผู้เฒ่านะคะไทยแลนด์บอกว่าน้องพันน้องพันนะคะสีผู้เฒ่าให้หัวใจกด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 ท่านสีผู้เฒ่าสวัสดีจ้าจากน้องพันนะคะ สีผู้เฒ่าบอกว่าเอาถ้วยทองไปเลยสบายดีสาวพันคนงามจากพี่สาครนะคะ สีผู้เฒ่าก็กุมารก็บอกว่าสู้ๆนะน้องลีนสู้ๆจะสู้จนจบเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่สมใจก็บอกว่าผู้เฒ่ามักสาวลาวสบายดีนะคะพี่ไทยแลนด์สวัสดีจ้าจากน้องพันสาวลาวนะคะสวัสดีครับคุณสาครค่ะจากสีผู้เฒ่านะคะ น้องพันบอกว่าพี่สมใจสวัสดีจ้านะคะ ฮักแพงเด้อนะคะส่งสติกเกอร์มาสีผู้เฒ่าบอกว่าแอบอยู่แอบอยู่นะคะน้องแทนบอกว่าน้องพันมาหวานเลยนะคะ น้องพันคนงามนะคะสีผู้เฒ่าก็ให้ลูกแก้ววิเศษมาแล้วนะคะ สีผู้เฒ่ายอดกุมารสบายดีครับนะคะพี่แทนคุณสวัสดีจ้านะคะอ้ายแตงบายดีจ้านะคะพ่อน้องป๊อปไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบนะคะมาเลยมาเลยนะคะสีผู้เฒ่ายอดกุมารนะคะ พี่สาครสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีรอบที่สิบจ้ะพี่สาคร <laughs> น้องพันสวัสดีรอบที่สิบ ดีจ้าน้องพันนะคะจากน้องแทนคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะเด้อ ผู้เฒ่าเฝ้าโทรศัพท์สวัสดีสาวสมใจ บุญแล้ว <coughs> จ้าพี่แทนนะคะ สบายดีน้องแทนคุณนะคะสวัสดีครับแทนคุณนะคะจากผู้เฒ่านั่งเฝ้าโทรศัพท์ <laughs> สวัสดีครับคุณสาครนะคะ น้องแทนคุณบอกว่าพี่สาครนะจ๊ะ สบายดีจ้าลินคนงามสบายดีจ้าเมื่อคืนไปตอนไหนฮึคือบ่บอกบ่กล่าวกันฮึ สบายดีน้องพานนะคะจาก สาวสมใจนะคะสาวสมใจเนาะสวัสดีน้องบัวพานนะคะจากผู้เฒ่าเฝ้าโทรศัพท์นะคะสวัสดีน้องแทนนะคะจาก พี่สาครนะคะ บายดีน้องแทนคุณนะคะน้องแทนคุณจากพี่สมใจนะคะสบายดีครับ พ่อน้องป๊อบนะคะ บุญเรืองสวัสดีครับคุณรินชาแนลสวัสดีค่ะจอดจากพี่จ้าจ้าจ้านะคะ พี่ฮักแพงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุญเรือง เริ่มหกสิบสองแล้วจ้าพี่สาวว้าว